เอาละครับในเมื่อซองใหม่ลงคลังแล้วเนี่ยเราก็ต้องจัดสิครับรออะไรนะครับก็นะครับสำหรับซองตัวนี้นะครับผมก็ ใครที่ได้ทำการซื้อนะครับสามสิบวันขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะได้รับกล่องสุ่มซีรีส์เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันข้างในมี ที เจ็ด แล้วก็เบเล่สับไวนะครับแล้วก็มีเอ่อ สับไวห้าวันนะครับอ่า ตรงนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมของทางเกมเนาะเป็นโปรโมชั่นอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับซองตัวนี้นะครับก็ ผม ว่าจะ เล่นกับเบเล่สับไวนี่แหละนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เบเล่สับไวนะครับนี่เลยเบเล่สับไวตัวนี้เป็นตัวความแม่นยำนะครับเออเป็นตัวความแม่นยำนะครับแต่ว่าคลิปที่แล้วนะครับมีคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยลอง test โดยที่ไม่ใส่หัวกระสุนนะครับแล้วก็ฉายาผมจะไม่ใส่ฉายาที่มันบวกความแม่นยำนะจะลองยิงแบบเพียวๆให้ดูนะครับว่าเวลาเราเล่นยิงจริงๆเนี่ยแบบไม่ใส่หัวกระสุนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า stat อันเนี้ยผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะผมก็จะข้ามในเรื่องของ stat มันเนาะ โอเคมาเรามาลองดูนะครับสำหรับซองตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะอ่าตรงนี้นะปุ๊บอ่าลองดูปืนตัวนี้ก่อนที่จะเข้าไป ลองยิงให้ดูเนี่ย คลิกขวาได้ สับก็ คือเนี่ยเห็นไหมสับยิงได้ยิงรัวก็ได้นี่ นะคนสุนเนี่ยก็อุ้ยเอาจริงๆถือว่า เกาะกลุ่มนะ จากความ รู้สึกของผมที่เป็นผู้เล่นปืนลูกซองเกาะกลุ่มนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เกาะกลุ่มนะเอาเรื่องนะเนี่ยดูดิ แล้วยิงรัวถือว่ายิงรัวยิงเร็วเลยนะเห็นเขาบอกว่าอะไรนะซองจากอะไรนะจอห์นวิกใช้แล้วก็ซองในเคาน์เตอร์เนาะใน ซี เอส โก สองเออใน ซี เอส โก นะผมเคยเล่นนะครับเอออันนี้ก็ พอคุณดูบอกงั้นปุ๊บไปดูมาก็เออใช่เลยว่ะ <laughs> อันนี้มีแค่สับไหวเนี่ยดูดิยิงเร็วป่ะ ยิงเร็วป่ะ เออ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูแบบว่าใส่เบเล่สับไวดูนะครับเห็นไหมผมไม่มีเบเล่สับไวนะครับผมมีแค่สับไวนะครับแล้วก็มีบัฟแคนนะครับอ่ะต่อมาก็หัวกระสุนนะครับหัวกระสุนที่ผมใช้ก็เป็นหัวละพอยต์เสริมแกร่งก็คือมันบวกความแม่นยำอยู่ด้วยแล้วก็นี่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเบเล่แดงที่เสริมความแม่นยำเข้าไปอีกอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมรีวิวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็เห็นแล้วคือแบบมันมัน มันต้องโดนแล้วว่ะอะไรเงี้ยเออ อ่ะลองดูนะ โอ้โห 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 จุกนะเนี่ย ระยะเนี้ยใครโดนจุกนะเนี่ยไม่ตุยก็จุกอ่ะอะ แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ต้อง test อะไรมากแล้ว มันต้องลองเล่นจริงๆแล้วเว้ย อุ้ยจุกนะเนี่ยจุกเลยอ่ะคุณโดนทีนี่คือแบบคุณไปอยู่โพไซดอนแน่นอนอ่ะผมพูดจริงๆอ่ะเออมันเกี่ยวอะไรกับโพไซดอนวะไป หาห้องลองเล่นกันนะครับ เรียบร้อย ตามสูตรเป๊ะยิงระยะนี้อย่างแม่นเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนปืนอะไรวะฮะ อ๋อนี่ปืนระเบิดเหรอ แต่กระสุนก็อย่างที่ผมบอกไปอะที่ผมบ่นไปในคลิปที่แล้ว กระสุนน้อยไปหน่อยแต่ว่า ผมว่าซองมันความได้เปรียบอะคือระยะไกล นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงเท่าซอมบี้นะแต่ว่า นั่นแหละครับ มันเป็นซองที่มาเบียดเบียดกับซองควงสุดๆ มันยังใส่กระสุนหน่อย กระสุนมันน้อย เอาเรื่องเลยวะ <laughs> ยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยอ่ะโอ้โห นี่ ไม่ต้องสับ โอ้โหด้วย โอ้โหตามสูตรเป๊ะโอ้โห headshot อยู่นะโอ้ตามสูตรเป๊ะเลยอ่ะ ตามตามที่ผมคิดไว้เมื่อคลิปที่ผมรีวิว สัปดาห์ที่แล้วเลยอ่ะ คือมันยิงระยะไกล ชัวร์ขึ้นเพราะมันมีความแม่นยำนี่แหละ จุกจุก จุกจุกเลยหวัดดีฟางฟ้าหรือ หรือตะเนี่ย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เราขออนุญาต test ปืนก่อนเดี๋ยวเราตอบกันแน่นะฮะ แต่ยิงสู้กับ snipe ก็ถ้าใครอยากจะลองแบบผมก็ระวังให้ดีหน่อยนะไม่ใช่ว่าจะยิงได้ง่ายๆนะครับ เอา ยิงตั้งนาน assist ตั้งนั้น เนี่ย หูเลยนะไกล จุกเลยอ่ะเม็ดเดียวเลยอ่ะ แต่แต่เจ็บแล้วไงแต่เขาเจ็บแล้วไงอืมอ่ะระเบิดไป งานเข้ากระสุน <laughs> เป็นซองที่ยืนอยู่ในบ้านได้ <laughs> จริงๆยิงระยะไกลโหดมากเลยเผลอโหดสุดเลยมั้งเนี่ยถ้าเลือกถ้าเรื่องความแม่นยำนะ ถ้าเรื่องความแม่นยำอ่ะแต่ damage ก็ไม่ไหวกับ ซอมบี้เท่าไหร่ อืม โหถ้าตัวไม่ถึงจริงอ่ะเรียบร้อยเลย เปลี่ยนปืนก่อนนะกระสุนจะหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมตอบเขาแน่ละแต่แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย หาจังหวะตอบดีๆถ้าเผลอตอบถ้าตอบต้องตอบเร็วๆนะครับ เพราะผมตอบทีไรชอบมีโอ้โอ้กูเตะกำลังเช็คทางอื่นเลย ไอ้เจ้านี่ โอ้โห แซบอีหลี แต่ยิงกับซองตึงๆด้วยกันนะถ้าเขาเล่นจะซองซอมบี้ หามุมสแนปดีๆแล้วกันคนดู เออพยายามพยายามตอนที่เราสู้กับซองซอมบี้พยายามให้เราโดนซอมบี้ยิงน้อยที่สุด เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสยิงเขา เขาได้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันแม่นระยะไกลมาก แต่เองไม่ตายไง <laughs> เออแต่เองไม่ตายอ่ะ โอ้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  มาเดมาเด หาโอกาสหามุมสแนปเยอะๆหามุมปลอดภัยอะ นี่เอาไปหนึ่งเม็ด นี่เอาไปหนึ่งเม็ด โอเคก็นะครับเป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยก็คือยิงมันสนุกนะครับ ในเมื่อมีเบเล่สับไวที่มีความแม่นยำแล้วหน้ากากที่มีความแม่นยำมีไหมผมก็ต้องตอบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะครับจริงๆแล้วมันก็มีถ้าเอาแบบกินเกียนนะครับเอาแบบเน้นแบบว่า เขาเรียกอะไรเพิ่มความแม่นยำทะลุเกาะแล้วหน้ากากอันเนี้ยแจกพอดีเลยนะครับเออเอาอันเนี้ยแหละนะครับเห็นปะ ทะลุเกาะก็คือเจาะหน้ากากความแม่นยำก็คือนั่นแหละความเพิ่มความแม่นยำนั่นเองนะครับมาลองดูกันนะครับอันนี้คนละห้องนะ ไหน test บบไหน test บบ อ่ะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเล่นซองใหม่พอดีเลย แต่หัวผมบางหน่อยนะ โอ้โหแล้วดูคือ เขายิงผมมานะเนี่ย สองนัด เอช พี จะหมดตัวอยู่แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ย ตัวเขาถึกจัง ปาระเบิดไป ปาระเบิดไป พยายามอยู่บนบนดีกว่า อยู่ข้างบนลูกซองยิงลงมาจะ จะอือจะได้เปรียบจะได้เปรียบ อยู่บนบ่อยก็ไม่ค่อย จะดีชอบโดนสอยโดนเลงนะครับจุดนี้ โอ้โหดู โอ้ดูดิด่ะเออป่ะ เออป่ะ โอ้ยตาย โอ้ยตาย ตายตาย ดีกว่าซองควยมั้ง เห็นไหมดีกว่าซองควงมั้งเนี่ยโอ้พูดอย่างนี้ไปสาวกซองควงจะน้อยใจไหมไม่ต้องห่วงนะผมว่าสาวกซองควงเหมือนกันแต่ว่า โอ้โห แต่คือมันคือมันดีจริงๆว่ะ อย่างที่ผมบ่นไปคลิปที่แล้วเลย เนี่ยเรายิงเราสู้กับเขาเราวัดกับเขาได้เพราะว่าเรา ไอ้นี่ครับ ไอ้เขาเรียก ใส่แม่นยำมานะครับ อย่างนี้ต้องเล่นห้องเฮนเตอร์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> พี่เลนหน่อยนะเล่นห้องเฮนเตอร์เนี่ย เอออยากดูกันไหมล่ะคนดู ถ้าอยากดูก็ พิมพ์ว่า headshot ไว้แล้วกัน ถ้าเม้นกันเยอะเดี๋ยวผมลองลองเล่นดูลองทำดูอะขำๆนะ โอ้ไม่รู้หรอกว่า มันจะเกรียนหรือเปล่าเพราะถ้าไปสู้กับคนในโหมด Headhunter คือมันไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าเขา เขาสายกลเขาแม่นกลก็ยิงหัวง่ายไงแต่เราเป็นคนที่สอง แต่ผมก็เคยทำคลิปเอาซองซอมบี้ซองควง ยิงหัวมาแล้วนะ เชิญไปดูได้ในห้อง ในห้อง Headhunter นะครับแต่สไนด์นี่ไม่ไหวจริงๆ ใครยิงนักหนาวะ นี่อะ headshot อยู่นู้นเนี่ยไม่มีหน้าเด้งเลย ยิงเจาะเข้าหัวไปเลยนะครับเพราะว่า เราใส่เจาะเกาะไปด้วยยังไงแล้ว เพิ่มอัตราในการเจาะเกาะหัวแตก headshot ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ยิงสนุกดีใช้ได้นะครับ โอ้ใครใครที่ตัวไม่ถึงนะโดนเม็ดเดียวเลยอะ เม็ดเดียวอะผมพูดเลยเม็ดเดียวเลยอะ ทำไมตอนกระพริบอยู่เมื่อกี้ผมยิง ยิงโดนนะแต่ เอช พี ไม่ลดเลย มันบั๊กอะไรหรือเปล่าหรือว่ามัน กันเกียนอะไรหรือเปล่า ยิงแรงมากเลยนะ บางนัดนี่คือแบบกระสุนมันเข้าเข้าตัวทุกเม็ดไง อืม แต่กระสุนไม่พร้อมเป็นซองตัวนี้ก็ใจเย็นๆหน่อยในเรื่องของการ เดินยิงนะกระสุนน้อย กระสุนไม่พอ ว่าก็กลับมาเติมกระสุน นะครับ นี่เนี่ย ถอยไปเติมกระสุน เออแล้วก็มาเล่นใหม่ดีกว่า นะครับมันจะทำให้คุณเล่นได้เรื่อยๆจริงๆนะครับ ยิงก็สนุกนะแต่ผมก็ ยิงห้องซองตึงๆเนี่ยผมไปลองเทสมาก็ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะ เฮ้ยโผล่ไหมผมเทสระบบนะครับ ไม่เอาอันนี้ลูกซองด้วยกัน แล้วเขาเดินมาหาด้วย โอ้โห จะเทสบบ เพื่อนเดินมาพอดีเลย โอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรโอ้ไหนขออีกทีขออีกทีฮะเดี๋ยวให้อภัยเลยโอ้ยโอ้โห ตกใจไงเขาตกใจสติกเกอร์ตัวเองเออนึกว่ามีอะไรเขาก็เลยยิงนะครับ ถือว่าสัญชาตญาณดี นี่ ลุยกันต่อครับ โอ้แล้วเล่นด่านนี้เหรอ เปลี่ยนด่านโคตรเป็นใจ อืม แล้วมันสับไวด้วยนะประเด็นอะ จริงมันสับไวด้วยไง ก็สับเหมือนกับซองดำอะเหมือนเล่นซองดำอะ โอ้โหดูอะ ตุบตับตุบตับเลยอะ เฉนเคียวเลยเฮดช็อต โอ้โหเฉนเฮดช็อตอยู่นู้ โอ้ยก็โอ้โหอย่างก็โปรล็อกนี่ก็กูโดนยิงหัวแตกเลย นะครับ ทำดีจัดเลยนะครับในเรื่องของความแม่นยำยิงระยะไกล เกิดมาเพื่อยิงระยะไกลชัดๆไม่เหมาะเลยที่จะยิงระยะใกล้ ก็ไม่เชิงว่าไม่เหมาะหรอกคุณดูแต่คือ จุดเด่นของมันคือมันได้เปรียบระยะไกลไง วงเล็บถ้าไม่สู้กับซองซอมบี้ แต่เล่นดีๆก็สู้ซองซองซอมบี้ได้อยู่นะถ้าสเต็ปดีพอ เพราะมันแม่นยำ นี่ครับ headshot อยู่โนครับ ยิงเข้าหัวไม่มีเด้งเลย นะครับ ปกติเล่นซองยิงเข้าหัว ชอบหน้าเด้ง ขนาดซองซอมบี้ยังเป็นเลยบางที มันไกลไปเหรอทำไมยิงไม่โดน เออเออนกนกนกอ่ะใช้ได้ใช้ได้นะครับในส่วนของปืนลูกซองตัวนี้นะครับ ซองใหม่ที่จะเข้าเกมเอ้ยที่เข้าเกมแล้วนะครับ อนาคตก็หวังว่าจะมีลูกซองใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆนะขอแบบ ลูกซองเยอะๆหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคแมตช์สุดท้ายแล้ว Burning Hall เยอะหน่อยเพราะส่วนมากห้องที่เล่นลูกซองได้กับ Burning Hall นั่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหโดนซองใหม่แล้ว มีคนเล่นซองใหม่แล้วนะครับ เล่นกับไปเล่สับไวก็บริหารกระสุนได้ดีนะ เดี๋ยวเป็นเหมือนผมมาดิ โอ้โห เจอซอมบี้ ของจริงละ โอ้โหดูดูดู นี่แหละเจอซอมบี้เจอซอมบี้นี่เรียบร้อยเลย <laughs> ไปไม่ถูกเลยซองเรา อยู่ดีกระสุนไม่พอเห็นไหมอืมใส่กระสุน นี่เนี่ย เฮดช็อตอยู่นะครับ เป็นซองที่ไม่ต้องออกบ้านให้เหนื่อย ไม่มีนะสไนอ่ะอย่าเพิ่งนะ โอเค เฮ้ยเออแตกแตกแตกเฮ้ยรอได้เหรอวะ ใส่กระสุนรัวๆ เอื้อ ปล่อยปล่อยปล่อยลุยเต็มโตลุยเต็มโต สวยเพื่อน เชนคิวเลยเชนคิวเลย โอ้โหยิงยาวๆเลยเว้ย อุ้ย อุ้ย เพลินวะไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> ยิงได้ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เพลินแหละผมยิงได้ไง คือ เล่นทั่วไปไง โหแต่ไปห้องซองหนักๆไม่ไหวลองลอง test แล้วมันลองลอง test มาแล้วจริงๆไม่ไหว โดนซอมบี้ตบเลยผมอะ อืม อืม โอ้โหสไนสไน เจ็บนะอืม โอ้ หน้าก็มา เนี่ย เอาขวาก็อยากยิงอยู่ที่เดิมเปล่าไม่อยู่ไม่เป็นไรยิงโตนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเสร็จโจรนี่ครับ ทำอะไรกันนะโอ้โห โอ้โหเอางี้เลยเหรอ ขอยิงนะครับ เอื้อ <laughs> โอ้ยโดน โดนเต็มหัวเลย อ้าว ไม่ไงแพ้วะอุ้ยเรายิงคนเดียวไปสี่สิบคิว แพ้ได้ไงโอเคครับผมไว้เป็นเท่านี้แหละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm